จากทะเลตรังไปดูทะเลกระบี่กันบ้างนะคะจุดนี้ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องมาตลอดค่ะซึ่งวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพมุมสูงของทะเลกระบี่นะคะเต็มไปด้วยเรือนำเที่ยวที่นำนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยคนต่างชาติมาชมความสวยงามของปะการังกันอย่างคึกคักค่ะ ภาพมุมสูงที่บันทึกจากโดรนนะคะเผยให้เห็นความคึกคักของทะเลกระบี่ค่ะมีเรือแล่นเข้ามา เพื่อจอดเทียบบนสะพานลอยน้ำนะคะบริเวณหมู่เกาะห้องภายในเขตอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีตำบลเขาทองอำเภอเมืองกระบี่ค่ะซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวมาลงเล่นน้ำนะคะจำนวนมากทีเดียวเช่นเดียวกับจุดดำน้ำรอบเกาะพีพีเลตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ค่ะอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะเรือจำนวนมากจากทั้งตัวเมืองกระบี่และจังหวัดภูเก็ตที่นำนักท่องเที่ยวมาเล่นดูน้ำปะการังมาเล่นน้ำดูปะการังขออภัยค่ะคืออุทยานเนี่ยเขามีการเปิดเผยด้วยนะคะรายได้จากการจัดเก็บจากนักท่องเที่ยวแต่ละวันผ่านทางเพจในส่วนของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะพีพีเนี่ยรายได้สูงที่สุดนะคะยอดจัดเก็บแต่ละวันไม่ต่ำกว่า1ล้านบาท
อื้อฮือ
โอ้โฮนี่ต่อวัน
ต่อวัน
ต่อวัน
โอ้โฮ
แล้วถ้าเป็นเดือนล่ะนะถูก
ครับ
ครับ
ไหมเยอะเลยนะคะส่วนอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีก็มีรายได้เฉลี่ยเกือบแสนบาทต่อวันค่ะมีการเปิดเผยจากคุณอาหมานหมัดอดัมผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักการกระบี่ประเมินค่ะว่าช่วงสงกรานต์แน่นอนว่ามาแน่นะคะระหว่างวันที่ 13 ถึง 16 เมษายนนี้น่าจะมีอัตราการเข้าพักแรมเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ 75.77 เพิ่มจากปีที่แล้วตอนนั้นโควิดยังไม่ค่อยซานะคะร้อยละ 15.2.57 ค่ะจำนวนนักท่องเที่ยวกว่า 90,000 คนสัดส่วนคนไทยกับคนต่างชาติประมาณ 40 ต่อ 60 และมีรายได้สะพัดกว่าพันล้านบาทค่ะ